สงกรานต์เมืองไทยครับ วัฒนธรรมล่าสุดของไทยที่องค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ แล้วประเพณีสงกรานต์แบบไทยเนี่ยมีความสำคัญมีความน่าสนใจอย่างไร และมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง ติดตามใน Prachachat BITE SIZE วันนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ประชาชาติ Bite Size ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้ครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทยนะครับ ที่ประเพณีสงกรานต์แบบไทยเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติครับ ซึ่งองค์การยูเนสโกครับได้ประกาศรับรองในการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครั้งที่ สิบแปด จัดขึ้นณเมืองคาซาเน่ครับ สาธารณรัฐบอตสวานา เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับเสนอและผ่านการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วประเพณีสงกรานต์แบบไทยเนี่ยมีเสน่ห์มีความสำคัญอย่างไรถึงผ่านการรับรองจากองค์การยูเนสโก วันนี้เราไปทำความเข้าใจพร้อมกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ กระทรวงวัฒนธรรมได้เสนอเรื่องดังกล่าว ให้คณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพิจารณาครับ และมีมติเห็นชอบเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เสนอสงกรานต์ในประเทศไทยเนี่ยเป็นรายการมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ต่อคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลหรือ ไอ ซี ครับกระทั่งองค์การยูเนสโกครับประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติรายการล่าสุดของประเทศไทยครับเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาประเทศไทยในการประชุม ไอ ซี เอส ไอ ซี เอช ครั้งที่ สิบแปด ซึ่งคุณค่าและความสำคัญของสงกรานต์ไทยนะครับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยระบุไว้ว่าสงกรานต์ในประเทศไทยเนี่ยเป็นประเพณีที่สัมพันธ์กับการเปลี่ยนผ่านของวิถีชีวิตและวิถีทางการเกษตรของคนไทยที่นับถือพุทธศาสนานะครับในแง่ของการเกษตรเนี่ยภายหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นช่วงที่ว่างเว้นจากการทำเกษตรกรรมนะครับและเตรียมพร้อมสำหรับฤดูการเพาะปลูกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นใหม่ผู้คนจึงถือโอกาสนี้ครับประกอบพิธีที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีเพื่อตอบแทนคุณของบรรพบุรุษที่ช่วยปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่ดีมีสุขขณะที่กิจกรรมในวันสงกรานต์นะครับมีทั้งพิธีกรรมและการเฉลิมฉลองทั่วประเทศนะครับเช่นการทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับโดยน้ำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์เพื่อชำระล้างสิ่งชั่วร้ายเพื่อก่อให้เกิดสิริมงคลนะครับและแสดงความปรารถนาดีต่อกัน เมื่อพูดถึงคำว่ามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยสำหรับหลายๆคนอาจจะรู้สึกแปลกหูแปลกตานะครับอาจจะไม่เคยได้ยินหรือว่าไม่เคยเห็นคำนี้มาก่อน คำว่ามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยถ้าเข้าใจแบบง่ายๆเลยนะครับคือเป็นภูมิปัญญาความรู้ความคิดการแสดงออกผ่านศิลปะการแสดงการบอกเล่าการสืบทอดความรู้ภาษาวรรณกรรมความถนัดและชำนาญด้านงานช่างครับโดยองค์การยูเนสโกเนี่ยได้จำแนกออกเป็นห้าประเภทนะครับคือประเภทที่หนึ่งครับเรื่องราวข้อมูลความรู้ด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นมุขปาฐะและการแสดงออกในด้านต่างๆรวมถึงวัฒนธรรมด้านภาษาครับในฐานะที่เป็นสื่อสืบทอดมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครับเช่นสุภาษิตนิทานเรื่องเล่าเพลงกล่อมเด็กตำนานมหากาพย์ร้อยกรองบทสวดบทเพลงนะครับรวมถึงศิลปะการแสดงจากเรื่องราวหรือขนบธรรมเนียมดังกล่าวด้วย ประเภทที่สองครับศิลปะการแสดงครับคือดนตรีการแสดงละครและนาฏศิลป์การเต้นรำร่ายรำและการแสดงออกในพิธีกรรมนะครับและเพลงร้องพื้นบ้านอาจผนวกร่วมกับมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้สาขาอื่นๆนะครับเช่นพิธีกรรมหรือว่ามุขปาฐะซึ่งการแสดงเนี่ยสามารถเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของศาสนาการทำงานความบันเทิงการเมืองและเศรษฐกิจรวมถึงใช้แสดงได้หลายวาระโอกาสนะครับเช่นศิลปะการแสดงในงานแต่งงานงานศพพิธีกรรมเทศกาลหรือว่างานสังคมอื่นๆประเภทที่สามครับแนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมและงานเทศกาลต่างๆเป็นกิจกรรมที่มีการปฏิบัติการเป็นประจำนะครับประกอบการดำรงชีวิตของชุมชนหรือกลุ่มคนซึ่งสร้างความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนและความต่อเนื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับเช่นประเพณีสงกรานต์ประเพณีลอยกระทงประเพณีบุญบั้งไฟการละเล่นผีตาโขนประเภทที่สี่ครับความรู้และวิถีปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาลครับคือองค์ความรู้ความชำนาญทักษะการปฏิบัติที่ชุมชนได้พัฒนาและทำให้อยู่ถาวรครับเช่นภูมิปัญญาท้องถิ่นเชิงนิเวศวิทยาองค์ความรู้ของชนพื้นเมืองชาติพันธุ์ชีวภาพชาติพันธุ์พฤกษศาสตร์การรักษาโรคแบบดั้งเดิมตำราปรุงยาสมุนไพรพิธีกรรมวิถีการกินอยู่การถนอมอาหารจนถึงความเชื่อพิธีการพยากรศาสตร์และโหราศาสตร์และความเชื่อเกี่ยวกับหมอผีคนทรงเจ้าครับและประเภทที่ห้าครับงานช่างฝีมือดั้งเดิมครับคือทักษะและองค์ความรู้ที่แสดงออกมาจากงานช่างฝีมืองานศิลปะหัตถกรรมและสิ่งประดิษฐ์ของบรรพชนครับซึ่งเป็นทักษะที่มีความจำเป็นในการสืบทอดองค์ความรู้ของช่างฝีมือสู่คนรุ่นหลังภายในชุมชนครับเช่นผ้าและผลิตภัณฑ์จากผ้าเครื่องจักสานเครื่องรักเครื่องปั้นดินเผาเครื่องโลหะเครื่องไม้อัญมณีเครื่องประดับงานศิลปกรรมพื้นบ้านครับก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศไทยครับมีวัฒนธรรมที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้สี่รายการนะครับคือหนึ่งครับโขนได้รับการขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบเอ็ด สอง ครับ นวดไทยได้รับการขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม โนราของภาคใต้ได้รับการขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สี่ ครับ สงกรานต์ในประเทศไทยครับได้รับการขึ้นทะเบียนล่าสุดเมื่อ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้ว่าประเพณีสงกรานต์ไทยเนี่ยจะได้รับการยอมรับในระดับโลกแล้วนะครับ แต่อย่าลืมสิ่งสำคัญของความเป็นประเพณีสงกรานต์ไทยนะครับที่เรียบง่ายและสวยงาม เพื่อให้เสน่ห์ของความเป็นสงกรานต์ไทยเนี่ยยังคงอยู่ต่อไปครับ และทั้งหมดนี้คือประชาชาติ Bite Size ครับ ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้ทั้งเว็บไซต์และทางโซเชียลมีเดียนะครับ พบกันใหม่วันเสาร์หน้า สิบเอ็ดโมงเช้า สวัสดีครับ